ไหลมาให้ทอฟฟี่ทอฟฟี่สามสลึง
สวัสดีครับบรรยากาศ
ไหลมาจังหวะ
โรงเรียนโนนสังวิทยา จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ดึงมาเข้าขวา
มาเชียร์ศิลปินทุกท่านครับ แล้วก็ดาราครับผม
ดึงเข้าซ้ายซ้ายจังหวะนี้ไหลมา
สู้ๆนะอาจารย์ผู้ไพบูลย์ครับ <laughs> วันนี้ผมมาด้วยใจนะครับ
เตะที่
ช่วยกันครับ นี่ครับ รถ จวดจ้าสตูดิโอ ของคุณครูไพบูลย์ครับ ไปด้านโน้นก็จะเป็นอาจารย์จินี่ภูไทยครับ นี่อาจารย์จินี่ภูไทยครับ อีกบ่โดนครับ มารอแน่นอน ลำเพลินวงศกร ทีเร็ก มาแน่นอนครับผม เพื่อนกำลังเดินทางมาครับ รอรอครับรอ รอกิดกันแน่นอนครับ วันนี้นะครับ ศิลปินทุกท่าน เจอกันแน่นอน บอกเลยถ้าผมมาผมมาจริง มาด้วยใจ ตอนนี้ทีมงาน สบายใจ นะครับ เตรียมตัวพร้อมแล้ว พร้อมออกลงครับ <laughs> นี่ครับ ก็จะเป็นรถตู้ อาจารย์จินนี่ภูไทย ครับผมนี่ ที่เฮ็ดเพลงกันอยู่ เสมอนี่ครับ นี่ครับบริเวณของ โรงเรียนโนนสังวิทยาครับที่ผมได้มาครั้งแรกนะครับ ได้มาครั้งแรกนี่เป็นบริเวณห้องน้ำอยู่ไกลห้องน้ำพอดีเลยครับ ปวดเหี่ยวจิตไว้เหี่ยวครับ อ่า นี่ก็จะเป็นสนามบอลนะครับเชียร์คุณครู ไพบูลย์ เชียร์อาจารย์เจนี่แล้วก็ ทุกๆท่านนะครับเชียร์ หมดทุกทีม นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมตำรวจนะครับทีมโรงเรียนโนนสังนะครับ ทุกทีมนะครับเชียร์กันครับ นี่ทีมสบายใจ เสียสีเลียงเนี่ย นี่คุณครูไพบูลย์ ใส่ละเล่า เห็นเพิ่นลงอยู่หัน เอาสู้ๆครับ กำลังใจครับ สมทบทุนได้เลยนะครับ ที่เพจโรงเรียนโนนสังวิทยานะครับ ทำบุญ ด้วยกันนะครับ โรงพยาบาล โนนสังครับ อ่า มามาพี่น้อง ใครอยู่ไกลอยู่ไกลมาด้วยครับเอามื้อนี้ ผมก็ได้มายามครับ มา หาทุกๆท่าน มาเป็นกำลังใจให้ทีมนักเตะทุกๆท่านทุกทีม ครับ ผมขอตัวละหลายเด้อสิเว้าบ่เก่งปานใดครับ บรรยากาศวันนี้ นะครับ เอาพี่น้อง บ่มีหยังหลายเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ในเด้อครับส่ำนี้นะครับพี่น้อง เอา